เอาน้องนกน้องปลาบินแล้วกันเอาปลาบิน อ่ะ let's go เอาล่ะ โอ้ย เจ้าปลาทองอยู่ไหนนะ เจ้าปลากินคนด้วยไม่ใช่มันหน้าเหมือนปลาปิรันย่า โอ้ยวันจีเราบินได้เราคือปลานกนะ เรามีปีกด้วยอุ้ยคิดถึงเพื่อนๆอีกแล้ว ไป let's go ไปยังไง ไปไอ้ร่องเนี่ยเหรอ โอ้ยร่องนี้แล้ว มี skill พิเศษบ้างไหม โอ้ติดเลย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  ติดเลย
A fish, though? Who buys a fish as a moving in present?
ติดเลย
How do we top that?
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
It's just an awesome gift.
เดี๋ยว
Oh, awesome. Next time they move, we'll go big.
เหมือนเราโดนขายมาจากร้านหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยว แล้วใครเขาทำอ่างไว้ตรงนั้นวะน่ะ เย้ย อย่าบอกนะ ว่าบินออกไปแล้วไปตรง อย่าบอกนะว่าเราบินได้จริงๆอ่ะแล้วเราต้อง ชัวร์เลยว่าบินลงไปในน้ำหนองน้ำแล้วก็ไหลออกไปข้างนอกแน่เลย โอ้แล้วเราต้องบินออกไปเหรอ เดี๋ยวแสดงว่าเราบินได้แน่นอนนี่มันปลาหรือมันนกวะเนี่ย บินจริงๆด้วยนี่มันคือ โอ้ย เฮ้ยไปไหนอะ เอา มันไม่ มันเหมือนล่อนง่ายนะมันล่อนยากยังวะ อ่ะเรียบร้อยเลยละกัน <laughs> เอากูบินไปไหนเนี่ย เอากูบินออกนอกโลกไปเลย โอ้ยเอา โอ้ยากชิบหาย ไม่ต้องบินแล้ว โอ้ดูตาย นี่ปลาหรือกบเนี่ย เอาดูตาย เราต้องใช้แรงส่งเราต้องใช้แรงส่ง อ่ะทรงไม่ดีละ ทรงไม่ดีแล้วกูเกือบตายแล้วอุ้ยทำไมมันไม่ไปอ่ะ ไป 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 โอ้ยเกือบไปแล้ว ไข่ไม่งออกแบบตรงนี้ไว้ แล้วไปยังไงเนี่ยไอ้ปลาบินนี่มันก็ ยังไงวะเนี่ยอะไรไม่เสียงโอ้ยตายไปเนี่ย เราดำลงไปหน่อยดำลงไปหน่อย ใช้สเปซ สวย สวยไม่สวย ไง อย่าบอกนะว่าต้องบินไปอีกนี่ บินต้องบินลงไปข้างล่าง โอ้ my god โอ้ my god ว้า ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่กลับไปก่อน กลับก่อนครับ เร็ว เร็วเข้า อากาศเดี๋ยวน่าจะมืดโอเค โอเค โอเคแปลว่าอะไร โอเคแปลว่าเกือบตาย ลงไปลึกๆเลย Let's go ลงไปในน้ำเลยแล้วกันดีแล้วหัวไม่แตก ทางไหนทางนู้นเหรอ ทางไหนวะ ไปทางไหนอะ โดดไปทางนี้เปล่า นั่นไงใช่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  โหจริงๆแล้วก็บินออกไปทางนู้นได้เดี๋ยวก็ตายอีกไม่เอาเหรอ ขอทางหน่อยขอทางหน่อย โดดไปเลย ไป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  แล้วโดดไง โหโดดเป็นกบเลยกู จะหลอกเราปะเนี่ย โอ้โอ้กิ้งเป็นขนุนเลยโอ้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 เคยไปแล้ว วู้ วู้ ไปแล้ว go ไปไหนไม่รู้แต่ไปแล้วโว้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ เฮ ไม่ ดิ้นรน ดิ้นรนเหมือนคนเหมือนปลาใกล้ตายและดิ้น ตายสินะ โอ้เฮ้ยทำไมมันชอบเอาหน้าลง โอ้ยโอ้ยโอ้ยไป ตรงตรง ลงลงลง สวย ไป อย่าบิน แล้วกูบินเพลิน แล้วผมบินยาว <laughs> กูบิน เป็นนกเลย แม่ก็ให้กูบินไปเลยสิกูอยากจะบิน บินเลยไม่ได้หรอครับนี่ วู้ ไปนู่นเลยไปนู่นเลยไปนู่นเลย ไปนู่นเราได้อยู่แล้ว เอ้ย เกือบไปแล้ว เอาให้ไกลที่สุด ไม่รู้ไม่สน เอา หนึ่งอ่ะว่าแล้ว โหแรงส่งมันไม่พอ ก็ได้แค่นี้มันเตี้ยกว่านี้นี่ โอ้ย เอาเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วดวงส่งโห จะถึงอยู่แล้วนะ เออโอ้ยลงโอ้ยลงไม่โต ความพยายามมันก็อยู่ที่นั่นแหละ เรื่อยๆเลย เอา ไม่เป็นนกไหมกูจะได้บินแล้วไปถึงไปเลย ให้มันรู้แล้วรู้รอดไป
3 hours later.
สวย กูผ่านสักที มา ง่ายใช่ไหม เมื่อไรกูจะบินกูบินไม่ถึงเลยไม่ได้หรอ เอากูกดบิน เมื่อไหร่ผมจะถึงครับ คนดี โอเคคนดีของพี่ คนดีของพี่ อันนี้คืออะไร เอา <laughs> กูนึกว่ามาทางนี้ แล้วมึงมีน้ำ แล้วมึงมีน้ำทำไม กูก็นึกว่าไปทางนั้น เหมือนแบบ น่ะแล้วก็ไม่มาด้วยโอ้ย มึงนี่นะ ชีวิตกูต้องไปทางไหนเนี่ย นี่กู แม่ เบิดคำสิวาว ไกลไปไหมล่ะ กูว่าแล้ว บินจ้ะ ไปบ่อนี้ เฮ้ย กูเหมือนกบเลย ไป เอา กิ่งเร็ว โอ้ยเกือบไปแล้ว เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ อย่า ไม่ได้ ใครมันขยันทำเนินสูงๆวะ นี่อันนี้เตี้ยสุดแล้ว โดนลงไปแรกไปเลย ไอ้กูออกไปเลย เมื่อไหร่จะถึงสักที ทางไหนเนี่ย บินอีกแล้วกูบินเก่ง ไม่รู้กูเป็นปลาหรือเป็นนกกันแน่ นี่ไง เสร็จแล้วท่อนี้เปล่า มีท่อเดียวแล้วล่ะ ไม่มีท่อกูท้อแล้วไปไหนเนี่ย กระโดดกระโดดกระโดดเข้าไป เอากูแค่ขึ้นมาเก็บของ เดี๋ยว เราไปไหนอะ โอ้โหบินไปกูเห็นแล้ว บินไปบนหลังคาฝั่งนู้น ถึงแล้ววะ มันจะถึงได้ยังไงอะกูว่าตายก่อน เฮ้ย ไปไหนเนี่ย อันนู้นก็น่าจะมี อันนี้ก่อนละกัน เอา อ้าวคุณป้าวันนี้อย่าผมล่ะ เอาเหยียบเลย ขอร้องเหยียบทีเถอะไม่ไหวแล้ว โอเค ซื้อผมไหมจ้าซื้อผมไหมจ้าขอกลับบ้านด้วยสิรองเท้าไม่ไหวแล้วนะ รองเท้าโอ้โหไม่ไหวแล้วแต่กูตาย ซักบ้างนะรองเท้านะไว้เจอกันชาติหน้า สวยงาม สวยงาม สวยงามเลย
Tomatoes! It's all I've got! Bloody love tomatoes!
สวยงาม
Come get your tomatoes here!
สวยงามสวยงามเลย
It's literally all I have! Bloody love tomatoes!
โอเคสวยงามเลย สวยงามเลย สวยงาม สวยงามเลย โอเค โอ้ผมแบกมาฝากไว้ทำไมเนี่ย เอากูลืมกด สวยสวยสวยเลยสวย โอเคโอเคโอเค
3 hours later.
เดี๋ยวจน professional ซื้อฉันกลับบ้านที ซื้อก็ได้ซื้อฉันกลับบ้านไปเลยกูจะไม่หนีออกไปอีกแล้ว กูไม่อยากไปเจอใครแล้วกูอยากอยู่คนเดียวกูอยากตายของเขา
Fruit and veg, all sorts of fruit and veg right here, fresh off the farm.
ตายกูตายอีกแล้ว นี่มันปลาอะไรเนี่ยไม่ไหวแล้ว
Fruit and veg, all sorts of fruit and veg right here, fresh off the farm.
มาสักที เมื่อไหร่กูจะถึงเนี่ย ไปไหนอะ อะไรละอุ้ยอันนั้นอะไรอะ ไปไงเนี่ย ไปนู้นเหรอ ใช่เหรอ แต่ตรงนั้นก็เหมือนสุดทางตลาดแล้วหรือเปล่า โดดลงไปในบ่อนั้นหรือเปล่าอ๋อนั่นไงโดดลงไปในบ่อจริงๆด้วย เอา ขายจ้า อ๋อต้องโดดลงไป ในนี้เลยเหรอ เอา อ๋อในนี้มันมีน้ำ โอเค
Got all your fish here, caught fresh from the wilder river.
โอ้กูจะมาได้เอากูนึกว่าตาย ไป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  โอ้เกิดเป็นปลามันลำบากชิบหาย นอกจากปลาหยุดแล้วนี่ก็ปลาเหมือนกัน ลำบากลำบากแล้วชีวิตเนี่ย เอออย่าชนดิเฮ้ยโอ้เจ๊ ไอ้หนุ่ม เห็นแล้ว เห็นทางไปแล้วเห็นทางไปแล้ว เห็นทางไปแล้ว อ๋อเจ๊เตะกูอีกอ่ะเจ๊ <laughs> อย่าเตะดิเว้ย มีทางลื่นเหรอ ด็อกแดกด็อกแดกด็อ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 กแดกด็อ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 ก อ่ะ ถึงพอดี ถึงพอดียังไง ยังไง บออยู่ข้างหน้านะ บอ เป็นยังดอกดีนะถึงพอดีไม่เป็นไร แล้วไง สวยเลย สวยเลยแล้วเมื่อไหร่จะถึงเลยอุ้ยลงไปในบ่อนี้แน่เลย โอ้ถูแล้วไปเลยแล้วกัน ดับเครื่องชน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบด้วยนะครับใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม มันยากมากไม่ใช่ยากธรรมดามันยากอยู่เหมือนกันนะอีปลาบินเนี่ยกว่ากูจะบินถึงยากกว่าปลาไปนี่ดีโบตัวแรกอีก ใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้สามช่องทาง Facebook YouTube แล้วก็ Twitch TV นะหรือใครอยากจะ donate ก็สามารถเป็นสมาชิกกันได้แล้วนะครับทั้ง3ช่องทาง YouTube Twitch แล้วก็ Facebook นะครับ หรืออยากจะสนับสนุนก็ไม่ว่าจะเป็นบิดดาว wallet พร้อมเพย์แล้วก็สติ๊กเกอร์ก็สามารถ donate ได้ทุกช่องทางด้วยนะครับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขอโทษด้วยนะครับ ไม่ไหวแล้วขอตัวไปพักก่อนกันทุกคนครับในเตอย่าลืมทานข้าวพักผ่อนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายขอบคุณครับ อามิซัน